สวัสดีค่ะทุกคน นะ มีใครเห็นเราไหม เฮ้ย มีใครเห็นเราไหม เพื่อนๆหายไปไหนหมดคะฝนตกแน่เลย ไหนมีใครเห็นเราไหม มีใครเห็นเราไหมมีใครดูเราไหม เอ้ยทุกคนทำถูกหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แพรรี่ มีอาร์ Channel ค่ะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆก่อนเนาะเนี่ย มีเข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วอ่ะหนึ่งคนอ่ะ มีใครดูเราไหมอ่ะ ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะ เมียสวัสดีเลย เมียสวัสดี ภาพชัดไหมอ่ะ ภาพชัดไหมคะ ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ตั้งหนึ่งคนนี่ <laughs> เพื่อนๆหายไปไหนหมดอ่ะ เพื่อนๆค่ะ มาให้กำลังใจแพรรี่ด้วยค่ะ อืม มาให้กำลังใจน้องมีอาหน่อย ตอนนี้เราไลฟ์สดก็ฝนมันตกอะทุกคน เลยเลย มาสายหน่อยนะ สามนาทีแล้ว มีคนเข้ามาดูด้วย มีคนเข้ามาดูเราด้วย สวัสดีค่ะ ทักทายแพรรี่หน่อย ว้าว ยูโรกับมีตังมาด้วย สวัสดีนะคะ น้องมีอาง่วงนอนแล้ว ทักทายน้องมีอาหน่อย ทักทายมีอาหน่อย แม่ทักทายหน่อย แม่สวัสดีสิลูก สวัสดีค่ะ น้องยูโร น้องยูโรกับน้องมีตังมาด้วยนะ น้องมีอา มีอาก็งอแงมากเลยค่ะ ตอนนี้ง่วงนอน น้องมีอา น้องมีอา มีอาจุ๊บจุ๊บนะ มีอาจุ๊บจุ๊บ โอ้ย มีอาคำรามด้วย มีอาจุ๊บจุ๊บ มีอาจุ๊บจุ๊บหน่อย มีอาจุ๊บจุ๊บหน่อยลูก ทำไมคะ ทำไมหนูเป็นอะไร มีอาไม่ให้ความร่วมมือเลยอะค่ะ เนี่ยดูดิ วันนี้ วันนี้นะคะ แพรรี่ โอ้ย เดี๋ยวนะ มีอาไม่ให้ความร่วมมือหม่ามีเลย นี่ ฮัลโหล น้องมีอา ฮัลโหลดิลูก แมวง่วงนอน เดี๋ยววันนี้ <laughs> ใช่ค่ะ มีอาเขาแบบว่า วันนี้ฝนตกแล้วเขาก็ง่วงนอนมากเลย หม่ามีเขากระชากเขา <laughs> มา มาจากที่นอนเลยเพื่อจะไลฟ์สด สัญญากับเพื่อนๆไว้อะค่ะ เดี๋ยวมีอาง่วงมากเลยตอนนี้ มีอาใส่ชุดอะไร ไหนมีอาใส่ชุดอะไรวันนี้ ไหนมีอาใส่ชุดอะไรคะ วันนี้มีอาใส่ชุดโบ ใส่ชุดโบ นะ แล้ววันนี้ใส่ชุดนี้ วันนี้ใส่ชุดนี้ เพื่อนๆมากันหรือยังเอ่ย <laughs> วันนี้มามีใส่ใส่ชุดสีขาวนะคะ นี่น้องมีอาก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ แพรรี่กับ มีอา Channel นะคะ มาไลฟ์สดครั้งที่สองแล้ว <laughs> ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้เลย ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะ สองพัน สองพัน สองพันหก ชั่วโมงอะค่ะ เพื่อนๆ ก็เหลืออีกเยอะเลย เห็นเพื่อนๆไลฟ์สดกัน แพรรี่ก็เลยอยากไลฟ์สดดูบ้างอะค่ะ ว่า เออ ถ้าเกิดเราไลฟ์ประมาณ สามสิบ นาทีมันจะได้เท่าไหร่นะคะ วันนี้แพรรี่จะนำเสนอนะคะ น้องยูโร กับน้องมีตังนะคะ วันนี้เราจะพามาชมโรงเรือนนะคะ แพรรี่ ก็มีโรงเรือนเล็กๆนะคะ สำหรับไว้ ให้น้องแคคตัสนะคะ ทุกคน เพื่อนๆคนอื่นไปไหนหมดน่ะ สงสัยไปเก็บผ้าอยู่แน่เลยฝนตก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ก็แบบไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเลยอะค่ะ ก็เลยแบบคลิปก็เลยจะออกแนวแบบสั้นๆนะคะ สาม สามสี่ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ สวัสดีคนที่สามนะคะ ทักทายแพรรี่หน่อย ใครเอ่ย ดีใจมากมากเลย ดีใจมากเลยอะ แสงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มีอาง่วงมากๆเลยอะค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแพรรี่จะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมโรงเรือนนะคะ ไปเลย นี่นะคะ นี่โรงเรือนนี้ เข้ามาแล้ว ก็จะร้อนมากเลยทุกคน คนดูสามร้อยคนแล้ว <laughs> ไม่ใช่เลย <laughs> นี่นะคะ อ่า โรงเรือน โรงเรือนของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ น้องเมียจะอยู่กับน้องแคคตัสนะ ทุกคนดู นี่แคคตัส โรงเรือนเราก็จะเป็นโรงเรือนขนาดเมตรกว่าๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู แต่ว่าแคคตัสก็ยัง ยังมาวางไม่ครบนะคะ นี่น้องมีอามา มาทุกคนมาดูโรงเรือนนะคะ นี่เลย เพื่อนๆเวลาเรากลับกล้องอะทำยังไงอะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูแคคตัสนะคะ นี่ได้แล้ว โอเค นี่นะคะ เป็นแคคตัสที่แพรรี่สะสมไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเมียนั่งรอหมามีก่อนอ่ะ เมียนั่งรอตรงนี้ เจ้าของ เจ้าของสวน เมียนั่งลงค่ะ เมีย เมียนั่งลงเร็ว อ่า โอเค เมียนั่งลง สวยลูกสวย เดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกโรงเรือนก่อนนะคะ โรงเรือนเราก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ที่หน้าโรงเรือนเนี่ย เราจะมีต้นใบเสมาใบเสมานะคะ เอามาได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้มัน มันจะเป็นใบเพิ่มออกมานะคะ นี่มีทั้งหมดสอง อา หนึ่ง แล้วก็สอง แต่ก็ดูว่าเขาจะเป็นใบหรือเขาจะเป็นดอกนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู แคคตัสดีกว่านะคะ วันนี้ วันนี้ฝนตก พอฝนตกเสร็จแล้วอ่ะ น้องแคคตัสเขาก็ไม่ค่อยบานนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้แพรรี่นำเสนอ ต้นนี้เลยค่ะ ต้นเนี้ยคือดอกกำลังเป็นสีชมพูนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ๋อ ก็สะดุดนะคะ โอเคค่ะ น่าจะเน็ตไม่ดีแน่เลย ขอบคุณมากนะคะ ยังอยู่กับแพรรี่อยู่เลย เนาะ ก็จะมาอวดแคคตัสนะคะ สองดอก สองต้นเนี้ยค่ะ มันเป็นดอก อันนี้สีชมพู อันนี้สีเหลือง <laughs> นี่สีเหลืองนะคะ ก็ส่วนใหญ่อะแพรรี่จะชอบ เอ่อ แคคตัสที่เป็นสายดอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแล้ว เนาะ อันนี้ได้มาเมื่อวานนะคะ อันนี้คือคามิเน่นะคะ คามิเน่ได้มาทั้งหมดสองสีนะ มี มี มีขนสีส้มอะค่ะ แล้วก็มีขนสีเหลืองนะคะ แล้วส่วนอันเนี้ยเป็นแมมขนแมวนะคะ ที่เราตัดแล้วเอามาวางไว้ ซึ่งเราอะคิดว่ามันไม่รอดแน่ๆเลย แต่ว่าน้องรากออกแล้ว เนี่ยค่ะ รากเดินแล้ว ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ น้องยูโร เนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้กำลัง <laughs> เนาะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู ตัวนี้ เสียดายมากๆเลยอะ แดดเขาไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ถ้าเนี่ยตัวนี้นะคะ ถ้าแดดจัดเนี่ย น้องจะสวยมากเลย ดอกจะบานเลย เนาะ ไว้โอกาสหน้าที่แดดจัดๆนะคะ แพรรี่จะมาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมความงามนะคะ นี่ค่ะ ดูเลย อันนี้จะเป็นแมมขนลูกแมวหรือว่าแมมขนแมวนะคะ สามารถจับได้ แต่ว่า เอ่อ เขา เขาหนามเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นหนามตะขอนะคะ โอเค แล้วอันนี้เป็นสีชมพูเข้มนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแมมขนนกขาวนะคะ มาลุ้นสีกันว่าเราจะได้ เราจะได้สีอะไรนะคะ แล้วถัดมาก็จะเป็นพวกขนนกเหลือง สีชมพู ข้างใน ข้างในร้อนมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นโรงเรือนพลาสติกนะคะ ก็อบมาก เพราะว่าน้องแคคตัสอ่ะ เขาชอบอุณหภูมิแบบร้อนๆ เขาถึงจะโตนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะ มันมีตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยค่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องรอก่อนเนาะ มีอันนี้ด้วย นี้ด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะจะเป็นแอสโตนะคะ แอสโตนะคะ นี่มีสองหัวเลย แล้วก็เป็น ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็น แอสโต วี นะคะ แพงมาก อันเนี้ยแพงมากๆค่ะทุกคน รักมากด้วย อันนี้ก็จะเป็น แอสโต นะคะ แล้วก็ มียิมโน สี คือสวยมากๆเลยอะค่ะ ก็สะสมไม้ไว้ เผื่อเขาออกดอกจะได้เพาะเมล็ดต่อนะคะ อืม น่ารักมากเลยค่ะ ยูโรกับมีตัง ยังอยู่กับแพรรี่และมีอาร์ Channel อยู่เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะที่แพรรี่นำเสนอที่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นน้องแมว เป็นน้องนกฮูก อันนี้นกฮูกนะคะ ได้มาทั้งหมดสองต้น ต้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองต้นเนี้ย เออก็หมด หมด หมดตังไปเลยค่ะ ต้องกินมาม่าเลยทีเดียว <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นี่เขาบอกว่าเป็นขนสี เอ่อ เป็นสีชมพู แต่ทีเนี้ยแพรรี่เรารู้สึกว่ามัน มันแปลกๆ ก็คือมันรากมันคอนๆ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางอะค่ะ เนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรอะจำไม่ได้ เอ่อ มีใครรู้บ้างเอ่ย จำไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> นี่ นี่คือสวน ข้างล่างก็มีนะคะทุกคน จริงๆอ่ะเรา เราซื้อไม้มาทั้งหมดนะคะ สิบสามต้นนะ แล้วเราก็งอกเนี่ย มันก็เรียกเพื่อนมาเลยเนี่ย ตอนนี้อยากจะบอกว่า <laughs> อยากจะบอกว่ามีร้อยประมาณร้อยยี่สิบต้นนะทุกคน คือวงการแคคตัสเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ ตัดมาที่มีอานิดนึง มีอา มามีให้มารีวิวต้นแคคตัสมาแอบนอนตรงนี้อ่ะ อ๋อ หลับแล้วทุกคน มีอาคะ อ๋อ น้องง่วงอ่ะ น้องง่วงเหรอ โอ้ย ตากระปิดกระปอย น้องง่วงเหรอคะ น้องง่วงแล้ว อันนี้เป็นที่ประจำเขานะคะทุกคน มีอาเขาก็จะชอบวิ่งไปวิ่งมาแถวเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมีอาเขาเห่อของใหม่ คือเขาจะมาชี้ฉี่ใส่ นะคะ อ่า มาอัพ มาอัปเดตต้น มะพร้าวทะเลทรายค่ะ มะพร้าวทะเลทรายเนี้ยตอนแรกได้มาต้นละหกสิบบาทนะทุกคน คือมันจะตายอยู่แล้วอะ แต่พอเราเอาลงดินใช่ป่ะคะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะ แล้วน้องก็แบบ ใบเขียวแล้วงามมากเลยอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอเขาติดฝัก พอติดฝักเสร็จแล้วอะ เขาจะมีเมล็ดออกมาตรงนี้ แพรรี่ก็เลยจะต้องเอาถุงอะมาใส่เพื่อรอให้เมล็ดเขาหลุด ถ้าเกิดเขาแก่ไปแล้วเมล็ดเขาจะดีดอะค่ะ ดีดออกไปอย่างเงี้ย เราก็เก็บไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้มุมเนี้ยจะเป็นมุมยิมโนนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน เนี่ย เอ่อสวนแพรรี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เออเฮ้ย เรามาเจอมีอาอีกแล้วเจ้าของสวน นะคะ ก็ รบกวนเพื่อนๆนะคะ ก็ให้กำลังใจแพรรี่กับมีอาด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาแบบรีวิวสั้นๆนะคะ ขอกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยทำคลิปจัดเต็มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แพรรี่มีอาก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณน้องยูโรกับน้องมีตังมากๆนะคะ <laughs> ใช่ คือแบบว่าอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ถ้าแพรรี่ไปสวน แคคตัสอ่ะ หมดตังล้มละลายกันเลยทีเดียว คือแบบว่า ไปเกือบทุกเสาร์ อะบังเอิญว่าที่สวนนะคะ เขาน่าจะไปออกงานนะคะ ออกงานต้นไม้เราก็เลยไม่ได้ไปแล้วก็ฝนตกด้วย เนาะ ทีนี้ น้องมิยา bye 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 ก่อนสิคะ bye bye หน่อย ฮะ น้องงองแงอะคะ bye bye ท่านผู้ชมก่อน bye bye ท่านผู้ชมก่อน Hello welcome to my แพรรี่ มีอา Channel นะคะ Desa Will Hello my friend Thank you for joining me โอเค นะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แพรรี่มีอาร์ Channel ไปก่อนนะคะ bye bye มีความสุขมากๆนะคะ พี่ยูโรกับน้องมีตัง เดี๋ยวว่างๆเราจะไปหานะคะ ไปหากันยาวๆเลย <laughs>